สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะพอดีว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆจะตี 2นะครับหลังจากที่ เสร็จงานซ่อมก็ถึงมีเวลามาทำงาน DIY เล่นเป็นงานของตัวเองนะครับ งาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ วิธีที่ผมใช้ในการ balance เซลล์แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นเซลล์32650นะครับเป็นแบบที่ว่ามีเกลียวน็อต อีกฝั่งก็จะเป็นเกลียวตัวเมียนะครับนี่ นะครับมันจะเป็นตัวเมียอีกฝั่งก็เป็นตัวผู้นะครับสามารถ ประกอบเข้าด้วยกันได้ ทีนี้ เซลล์ตัวเนี้ยมันก็ทิ้งไว้ ก็นานนะครับแล้วทีนี้แต่ละเซลล์นี่แรงดันก็จะไม่เท่ากันนะครับถ้าเรา ไม่ได้ประกอบเข้าชุดที่เป็น BMS นะครับทีนี้ผมก็เลยจับมันมา balance กันก่อนที่ว่าจะประกอบเข้าชุด BMS นะครับนี่วิธี balance ผมก็นี่บ้านๆเลยนะครับ ใช้ไส้ในของสายไฟนะครับเป็นสายที่เดินตามบ้านนะครับเป็นสาย main สายขาวอะครับ เป็นสายเดี่ยวนะครับทีนี้ ก็ขนาดที่ผมใช้ก็ประมาณ2 คูณ 1.5 นะครับผมก็ ลอกเอาทองแดงไส้ในมันมาเพื่อที่จะมา ใช้ในการ balance นะครับการ balance เราก็คือว่านี่ ขั้วทุกขั้วนะครับเราจะจับโยงรวมกันหมดให้มันถึงกันหมดเลยทุกขั้วทุกขั้วฝั่งลบก็คือฝั่งลบฝั่งบวกก็คือฝั่งบวกนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งลบผมก็ทำเหมือนกันเลยนี่ แล้วก็มัดโยงกันให้มันถึงกันทุกขั้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้ ทำอย่างเงี้ยเราก็ทิ้งไว้นี่ผมทิ้งไว้ประมาณ2วันนะครับทีนี้มาไล่เช็คดูเบื้องต้นคือแรงดันเท่ากันหมดเลย นะครับ เท่ากันทุกอันเลยทุกก้อนเลย ทีนี้หลังจากที่เราอย่างผมเนี่ยทิ้งไว้วัน2วันแล้วทีนี้ผมก็ จะมาชาร์จนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราเกลี่ยเซลล์ให้แรงดันเท่ากันหมดแล้วทีนี้เราก็จะมาชาร์จเข้า โดยการชาร์จนี่ก็ใช้กระแสอ่อนๆก็พอนะครับ ค่อยๆยัดเข้าก่อน เข้าเร็วเดี๋ยวเซลล์มันจะไม่เท่ากันอีกนะครับก่อนที่จะประกอบเข้า BMS ก็ชาร์จให้มันขึ้นสักหน่อยอาจจะไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้ครับอาจจะชาร์จสัก 70-80% นะครับก่อนที่จะประกอบนะ นี่ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับใช้หลายทีแล้ววิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ได้ผลดีนะครับว่ามันก็ทำง่ายด้วยแหละมันก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรก็แค่นี่ จับรวมกันแค่นั้นเอง ต่อให้มันรวมกันทุกก้อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนซ่อมหรือว่าส่งงานอะไรนะครับ จะแปลกๆหน่อยเนาะ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ผมก็ทำเหมือนกันเนาะ เป็นงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เป็น 32650 ขนาด 6,000 มิลลิแอมหรือว่า 6 แอมป์นั่นเองนะครับ เป็น ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์นะครับ ถ้าจะใช้ 24 โวลต์นี่ต้องอนุกรม 8 ก้อนนะ รุ่นนี้เนาะ 12 โวลต์ก็ 4 ก้อน มันจะไม่ลง 24 เป๊ะๆ หรือว่า 12 เป๊ะๆนะครับ แต่ว่า มันจะอยู่ค่าใกล้เคียงเนาะ เขาจะใช้ชุดประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับ แบตเตอรี่ ทีนี้ อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ประกอบแบตเตอรี่อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้คือว่า บางทีนะครับเราประกอบแบตเตอรี่ถ้าเราไม่ balance เซลล์ประกอบยัดเข้าไปเลย ถึงจะมี BMS หรือว่าเป็น Active Balance ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเซลล์เนี่ยถ้ามันแรงดันต่างกันเยอะ ถึงจะมี Active มันก็เอาไม่อยู่นะครับ เวลา discharge หรือว่าเวลา ชาร์จเข้าไปเนี่ยแรงดัน มันจะเกลี่ยไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะอาจจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ ที่เต็มก่อนเวลาชาร์จ หรือว่าหมดก่อนเวลา discharge นะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าถ้ามันมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่แรงดันไม่เท่าเพื่อน แล้วเกิดเป็นแรงดันเยอะกว่าเพื่อนอย่างเงี้ย ในกรณีที่ว่า เราชาร์จเข้าไปนะครับ ก้อนมันจะถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งเต็ม หรือว่าแรงดันถึงเกณฑ์ที่ BMS ตั้งไว้นะครับ มันจะตัดการชาร์จทันที ก็คือ BMS มันจะ detect เจอว่าสมมุติชุด 24 โวลต์นะครับ มี 8 ก้อน 1 ใน 8 ก้อนมีแรงดันถึงประมาณน่าจะเป็น 3 โวลต์กว่าๆ 3.6 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแรงดันถึงเกณฑ์ที่ BMS ตั้งไว้นะครับ มันจะตัดการชาร์จทันที ทำให้ ก้อนอื่นๆนี่ยังชาร์จไม่เต็มเลย มัน BMS ตัดซะก่อนทำให้มันเหมือนว่าเราชาร์จไม่เข้านะครับ ที่จริง มันมีปัญหาอยู่ข้างในมันไม่ใช่ว่าชาร์จไม่เข้านะครับ มันมีตัวปัญหาอยู่ คนที่เล่นลิเธียมนะครับ จะเจอปัญหานี้กันผมคิดว่าน่าจะทุกคนนะ ถ้าใครเกิดว่ายังเพิ่งเข้ามาในวงการเนาะอาจจะเจอปัญหานี้อยู่ก็อาจจะช่วยได้นะครับ ก็คือเราต้อง balance เซลล์ก่อน ให้มันเท่ากันได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงในกรณีเมื่อกี้นะครับ ผมบอกว่าชาร์จ แล้วมันมีก้อนใดก้อนหนึ่งเต็มก่อน มันก็จะตัด อีกกรณีตรงข้ามก็คือในกรณีที่เรา discharge นะครับ ไอ้พวกที่ชาร์จไม่เต็มนะมันจะหมดก่อน ทีนี้ ไอ้พวกที่ชาร์จไม่เต็มหมดก่อนทำให้ BMS ตัดอีกอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามัน detect เจอว่ามัน low volt แล้วก้อนใดก้อนหนึ่ง low volt มันถึงเกณฑ์ปุ๊บมันก็จะตัดทันที ทำให้มันก็คล้ายๆว่าเราชาร์จ เต็มเร็วใช้ได้แป๊บเดียวก็หมดอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับที่เป็น แบตเตอรี่แพ็คที่เป็นตระกูลลิเธียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตNMC หรือว่า ไอออนอะไรทุกอย่างมันจะปัญหาคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบตประกอบนะครับ ก็ต้อง balance ให้ดีก่อน มี Active Balance ก็จะช่วยได้เยอะหน่อยนะครับ โอเค ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ทำคลิปซ่อมละ ก็ มีเวลาว่างมาทำ DIY ของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อโอเค ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ